กราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ซึ่งวันนี้นะครับแสงเทียนนำทางยกตัวอย่างเหรียญมา2ชนิดนะครับเป็น3เหรียญ3ปีพศเช่นเดิมนะครับซึ่งยกมาทั้งหมดก็เป็นชนิดละ5บาทและชนิด10บาทครับซึ่ง เป็นเหรียญที่หาได้ค่อนข้างจะยากนะครับมียอดผลิตออกมาที่ ค่อนข้างจะน้อยนะครับสำหรับเหรียญทั้ง3เหรียญนี้นะครับจึงอยากจะมาแนะนำข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ เหรียญทั้ง3เหรียญให้กับพี่ๆน้องๆได้รับทราบรับชมกันก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวของเหรียญ ทั้ง3เหรียญนี้นะครับเราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของเรานะครับนั่นก็คือช่อง แสงเทียนนำทางนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจ ในการหาข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันครับที่เหรียญ5บาทนะครับปีพุทธศักราช 2536 นะครับ ซึ่งมียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยครับซึ่งเป็นเหรียญที่หาได้ยากมากๆครับซึ่งแสงเทียนเองก็ยังมีอยู่ไม่กี่เหรียญกันนะครับสำหรับเหรียญแบบนี้นะครับ ดูรายละเอียดของเหรียญนี้นะครับค่อนข้างจะชัดเจนนะครับเนื่องจากว่า ไม่ว่าจะผ่านมากี่ฟ้ากี่ปีนะครับรายละเอียดของเหรียญชัดเจนเป็น เหรียญ5บาทชนิดหนานะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญที่อยู่ในตัวเหรียญเหรียญนี้กันก่อนนะเป็นเหรียญ5บาทนะครับ ชนิดคิวโปนิเกิลนะครับสอดไส้ทองแดง ราคาอยู่ที่5บาทครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ24มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสีตาภรณ์ฉลองพระองค์ครุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชและด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่9ครับส่วนชิดขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ขอบเหรียญด้านนอกนี้นะครับก็จะเป็นรูปเฟืองจักร นะครับ เราก็มาดูด้านหลังกันต่อนะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็น พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับส่วนด้านบนของเหรียญนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า ประเทศไทยนะครับ ถัดไปก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพุทธศักราช 2536 นั่นเองนะครับ ด้านล่างของเหรียญนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท อยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับเหรียญ5บาทนะครับรุ่นปีพศ 2536 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ 46 ล้านนะครับ 992,000 เหรียญนะครับ เป็นยอดผลิตออกมาที่ ค่อนข้างจะ ถือว่าไม่มากไม่น้อยเลยนะครับ แต่ก็ยังเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่หาได้ค่อนข้างยากมากๆนะครับ ก็อย่างที่กล่าวไว้นะครับแสงเทียนเองก็มีอยู่แค่ไม่กี่เหรียญนะครับไม่ถึง5เหรียญด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับ เหรียญปีพศนี้นะครับ จึงอยากจะมาแนะนำข้อมูลนะครับ ในส่วนนี้ครับให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญ ที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้ครับ เนื่องจากว่า เหรียญดังกล่าวนะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ได้เรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ เพื่อที่จะนำไปหลอม แล้วก็ผลิตเป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนของบ้านเราในต่อไปนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 80 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งครับ เป็นเหรียญ 10 บาทนะครับ ซึ่ง ปีพุทธศักราช 2538 นะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่เราค่อนข้างจะเจอกันเยอะครับในท้องตลาดนะครับ ในสถานที่ทั่วไปครับ ค่อนข้างจะเจอบ่อยๆมากครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญที่อยู่ในตัวเหรียญเหรียญนี้กันนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสี ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 10 บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชและด้านซ้ายครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 ส่วนขอบเหรียญนะครับก็จะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ ขอบเหรียญด้านบนนะครับ ก็จะเป็นอักษรเบลครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่า 10 ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นเลขบอกราคาครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ส่วนด้านขวาครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย และด้านซ้ายก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าพศเป็นปีพศที่ผลิตนะครับ นั่นก็คือปีพศ 2538 วกกลับเข้ามาเรื่องอักษรเบลนี้นะครับ ซึ่ง อักษรเบลนี้นะครับ จัดทำขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางสายตานะครับ จะได้รับรู้รับทราบราคาของเหรียญกษาปณ์นั้นๆนะครับ ส่วน เหรียญ 10 บาทนะครับ ปีพศ 2538 นี้มียอดผลิตอยู่ที่ 53 ล้านนะครับ 7 แสนเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยครับ แต่เราก็ยัง สามารถพบเจอได้นะครับสำหรับเหรียญนี้ครับตามสถานที่ทั่วไปนะครับพบเจอได้บ่อยๆเลยนะครับสำหรับปีพศ 2538 นี้นะครับ จึงอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับส่วน ราคาที่ประเมินกันไว้นะครับราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ150 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ เราก็มาดูกันอีก เหรียญหนึ่งนะครับเป็น เหรียญ5 บาทครับปีพุทธศักราช 2532 ครับซึ่ง อายุอานามเหรียญนี้ก็ เฉลี่ยไปอยู่ที่30 กว่าปีเรียบร้อยนะครับซึ่ง ยังคงสภาพของเหรียญที่ยังสวยงามครับเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ยังมีสภาพของเหรียญที่ยังสวยงามรายละเอียดของเหรียญ ก็ยังชัดเจนนะครับพื้นกระเบื้องก็ยังชัดเลยนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับคิวโปนิกเกิลนะครับสอดไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่5 บาทขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญนะครับ24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดช หรือว่าพ่อหลวงร.9ของเรานั่นเองนะครับ ส่วนด้านขวาของเหรียญนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับและด้านซ้ายก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนชิดขอบเหรียญนะครับชิดขอบเหรียญด้านนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ขอบเหรียญด้านนอกครับก็จะมี เป็นรูปเฟืองจักรนะครับส่วนที่เห็นขาวๆอยู่ขอบเหรียญนี้นะครับนั่นก็คือเป็นส่วนผสมครับของ เนื้อนิกเกิลนะครับกับ เนื้อทองแดงนั่นเองนะครับ เราก็มาดูด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็น พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามครับส่วนด้านบนนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับตามด้วยปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพุทธศักราช 2532 นั่นเองนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคา โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับเหรียญ5 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2532 นี้มียอดผลิตอยู่ที่86ล้านนะครับ339,000 เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะ เยอะกว่าเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2538 นะครับแต่เรายัง พบเจอได้น้อยนะครับสำหรับ เหรียญรุ่นนี้ถึงว่าจะมียอดผลิตเยอะพบเจอได้น้อยกว่าเหรียญปีพ.ศ. 2538 อีกต่างหากนะครับซึ่งเหรียญ10 บาทนั้นพบเจอ ได้บ่อยนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ 120 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าหากว่าข้อมูลของเหรียญผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไป เราจะนำเหรียญแบบไหนมานำเสนอให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันโปรดติดตามกันที่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ แสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ